น้ำพริกหมูสับโคราชเป็นเมนูน้ำพริกที่ทำง่ายมากๆ ส่วนผสมน้อยความอร่อยไม่ธรรมดา แต่พอบอกทำง่ายทำยังไงให้อร่อยทำยังไงให้ได้รสชาติถูกใจ เคล็ดลับมีอะไรบ้าง ไปดูส่วนผสมและวิธีการทำกันเลยครับ ไปครับ ส่วนผสมของน้ำพริกหมูสับโคราชครับ มีหมูสับหรือหมูบดนะครับ หอมแดงกระเทียม อันนี้ผมแช่น้ำไว้นะครับ เวลาเราปอกเยอะๆเนี่ยเราแช่น้ำจะทำให้เราปอกง่ายขึ้นสะดวกขึ้นนะครับ รากผักชีครับ หั่นซอยไว้เตรียมพร้อมที่จะตำ พริกป่น ถ้าได้เป็นพริกป่นคั่วใหม่นี่อร่อยมากเลยนะครับ ใบมะกรูดซอย พริกขี้หนู พริกขี้หนูนี่ใส่เป็นลูกโดดนะครับ ใครไม่ใส่ก็ได้ครับ น้ำตาลมะพร้าว เกลือป่น น้ำปลา น้ำมะขามเปียก หอมแดงกับกระเทียมเนี่ยครับ อย่างที่ผมบอกเริ่มต้นก่อนที่จะทำเมนูนี้เราก็แช่น้ำก่อนเลยครับ ประมาณสัก15 นาทีครับ เราก็จะทำให้เราแกะง่ายขึ้นนะครับ นี่ครับ ง่ายมาก เวลาเราแกะเยอะๆเนี่ยครับ ปอกเปลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้เราไปล้างน้ำสะอาดนะครับ แล้วก็มาซอยหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เตรียมพร้อมที่จะตำ เตรียมของทุกอย่างพร้อมแล้วเรามาเริ่มตำกันเลยครับ ใส่รากผักชีก่อน รากผักชีนี่คือไม่ต้องใส่เยอะมากนะครับ ถ้าใส่เยอะมากนี่มันจะกลายเป็นไม่หอมได้นะครับ ไม่ต้องบวกเข้าไปเยอะๆครับ เอาพอมีกลิ่นหอมครับ เราใส่เยอะแล้วมันจะฉุนนะครับ ตำถ้วยใหญ่ๆก็ประมาณ2 ราก3 รากก็พอแล้วครับ หอมแดงนี่มากกว่ากระเทียมนะครับ เน้นที่หอมแดงครับ ตำ3อย่างนี้ให้ละเอียดก่อนครับ นี่ครับ พอละเอียดประมาณนี้ครับ เราใส่หมูสับลงไปครับ เกลือป่นครับ ครึ่งช้อนชาครับ ตำให้เข้ากันครับ ขั้นตอนนี้ให้เราตำนวดจนเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ยิ่งเราตำเยอะนี่หมูเราก็จะมีความนุ่มนะครับ พอเราตำมาได้สักพักนะครับให้เราใส่พริกลงไปครับ พริกป่น ความเผ็ดก็ตามชอบนะครับ ใส่มากใส่น้อย เราก็เพิ่มทีหลังได้นะครับ ตอนที่เราจะไปผัด เพราะว่าตำเสร็จแล้วนี่เราจะไปผัดอีกรอบนึงครับ อันนี้ใส่ไปประมาณนี้ก่อน นี่ครับ พอเราตำมาจนเรายกสากแบบหนักๆมือนะครับ จนมันหนืด ก็ใช้ได้ครับ เราก็ตักไปพักรอนะครับ เตรียมผัด ตั้งกระทะให้ร้อนครับ ใช้ไฟกลางค่อนอ่อนนิดๆครับ ใส่น้ำมันพืช ใช้เป็นน้ำมันพืชหรือน้ำมันหมูก็ได้ครับ ตามด้วยน้ำพริกหมูสับของเราที่เราตำไว้ครับ ไม่ต้องใช้ไฟแรงมากแล้วก็ไม่ต้องอ่อนมากครับ กลางค่อนไปอ่อนนิดๆ ช่วงแรกก็ผัดรวนไปเรื่อยๆครับให้หมูเซ็ตตัวก่อน แค่เริ่มผัดนี้กลิ่นหอมก็มาแล้วครับ เมนูน้ำพริกหมูสับโคราชเนี่ยเป็นเมนูง่ายๆครับทำง่ายๆเครื่องส่วนผสมน้อยครับ แต่เราสามารถทำเก็บไว้ทานแช่ตู้เย็นไว้ ทานได้เป็นอาทิตย์เป็นอาทิตย์2อาทิตย์ครับแต่ส่วนมากมันไม่ถึงหรอกครับมันหมดก่อน แต่ก็ไม่ต้องทำเยอะจนเกินนะครับเพราะว่าเราสามารถทำใหม่ได้ครับทำง่าย ทำไว้นานเกินไปมันก็ทานได้ครับแต่มันไม่อร่อยมันไม่อร่อยเท่าที่เราทำใหม่ๆทำใหม่ๆมันจะหอมกว่า พอเรารวนมาหมูเริ่มเซ็ตตัวเนี่ยครับ ขั้นตอนนี้ก็สำคัญนะครับ ให้เราหยอดน้ำลงไปเล็กน้อยครับค่อยๆหยอดครับ เราผัดไปแล้วก็เราก็หยอดน้ำไปครับ วิธีนี้นี่จะทำให้หมูเราไม่กระด้างจะทำให้หมูเรานุ่มครับ มันจะมีความชุ่มชื้นน้ำมันจะได้ไม่แห้งไปน้ำในหมูนะครับ เราก็เติมลงไปทีละหน่อยละหน่อยแล้วก็ผัดเรื่อยเคี่ยวไปเรื่อย เพื่อที่จะให้เครื่องของเราเครื่องสมุนไพรนะครับพวกหอมกระเทียม ให้มันสุกให้มันหอมครับไม่งั้นน้ำพริกมันจะไม่หอม มันจะไม่นัวมันจะไม่เข้มข้น มันจะกลายเป็นเหมือนกับหมูผัดครับ มันไม่กลายเป็นน้ำพริก นะครับ บางคนก็อาจจะใจร้อนหน่อยก็เติมน้ำลงไปทีเดียวเลยก็ได้เหมือนกันครับแต่เราค่อยๆใส่ค่อยๆผัดไปอย่างเงี้ยมันจะหอมกว่าครับ ช่วงนี้ก็ใช้เป็นไฟกลางๆได้เลยครับ พอผัดมาได้สักพักเราก็จะเริ่มปรุงกันนะครับเราใส่แค่เกลือลงไปนะครับ เราจะเติมน้ำปลาครับ เมนูนี้จะเค็มนำนะครับเค็มนำแล้วก็มีหวานนิดๆครับติดหวานนิดๆแต่ถ้าใครไม่ชอบก็ปรับรสได้ตามชอบครับ อย่างเช่นความเปรี้ยวก็เหมือนกันครับบางคนก็ไม่ใส่นะครับ แต่วันนี้ผมใส่นิดนึงครับต้องมีเปรี้ยวปลายๆเปรี้ยวกับหวานนี่ใส่ไม่เยอะครับเมนูนี้จะเน้นเค็มนะครับเค็มนำ น้ำตาลนิดหน่อยครับอันนี้ก็ปรับรสได้ตามชอบนะครับ ใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลปี๊บนะครับแต่ถ้าใครไม่มีก็น้ำตาลทรายได้ครับ เราปรุงแล้วก็พอเราคนส่วนผสมให้เข้ากันเครื่องปรุงเข้ากันแล้วเราก็ชิมรสให้ได้ตามที่เราชอบครับ ผัดไปเรื่อยๆให้มันเคี่ยวให้หมูสุกนิ่ม เมนูนี้นี่ครับคลุกข้าวสวยร้อนๆหรือปั้นข้าวเหนียวคุยก็ ไม่ผิดกติกาครับอร่อยทั้งสองแบบ นะครับผมผัดไปหยอดน้ำไปนะครับ 4-5 รอบ หมูก็นุ่มดีแล้วนะครับชิมรสได้ตามชอบตามต้องการแล้วน้ำก็แห้งประมาณนี้ครับ ใส่ใบมะกรูดซอยครับ เอาใบมะกรูดซอยนี่ใครไม่ใส่ก็ได้นะครับถ้าไม่ชอบนะครับ ใส่มากใส่น้อยก็จัดได้ตามชอบแต่ใส่แล้วมันหอมนะครับมันหอมอร่อย เสร็จแล้วก็ปิดแก๊สได้เลยครับ สำหรับลูกโดดก็เหมือนกันนะครับใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไปเตรียมจัดเสิร์ฟกันครับ น้ำพริกหมูสับโคราชครับ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ หอมน่าทานมากครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมรสชาติกันดูครับ เมนูนี้นะครับ ทานกับแคบหมูนี่เข้ากันสุดๆครับ ไม่ว่าจะกับข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้านะครับ ขออนุญาตคุยเลยครับ บอกได้คำเดียวครับว่าแซ่บมากครับ นัวสุดๆ สูตรนี้เพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยครับ คลิปหน้าพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ